สวัสดีครับทุกคนโอมจากช่องโอมเองนะครับวันนี้โอมมีภารกิจที่จะต้องไปซื้อกับข้าวตลาดเช้าอีกแล้วนะครับนี่เพิ่งเลิกกะออกมาเลยเนาะกะกลางคืนแต่ว่าก่อนที่เราจะอาบน้ำนอนก็คือเดี๋ยวเราต้องไปตลาดเช้ากันแล้วก็ไปหาซื้อวัตถุดิบนะครับเอาไว้ทำกับข้าวก็ต้องไปตอนนี้แหละก่อนอื่นก็คือโอมต้องโบกแท็กซี่ก่อน จงลี่เย่ซื่อ老板
夜市是吧？
对ก็รอไม่นานนะเพราะช่วงเช้าๆแท็กซี่ก็จะวิ่งกันเยอะ ก็ไปตลาดกัน โอมลืมบอกไปนะว่าพอเรานั่งรถแท็กซี่ที่นี่แล้วเนี่ย ค่าแท็กซี่จะเริ่มต้น ตั้งแต่เก้าสิบหยวนนะครับราคาเริ่มต้นคือเรานั่งปุ๊บก็คือเก้าสิบเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตลาดสดแล้วนะครับตลาดเช้าภารกิจของเราวันนี้ก็คือแม่บ้านเขาจดวัตถุดิบมาให้โอมแล้วนะครับว่าซื้ออะไรบ้างนะแต่ว่าเราก็ต้องไปเดินหาซื้อกันว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งเราก็นะประมาณปีนึงอาจจะมาเดินครั้งนึงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะซื้อถูกใจแม่บ้านกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาให้เอามาซื้ออะไรบ้างจกโพยมาดูก่อนนี่นะครับที่แม่บ้านให้เรามาซื้อก็จะมีอกไก่สองร้อยปลานิลหนึ่งตัวปลากระพงสองตัวสองร้อยเห็ดหอมเห็ดฟางเลือดหมูบดสองร้อยนะครับคราวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินตามหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง ร้านแรกเดี๋ยวเราไปดูไก่กันก่อนนะครับทุกคน มีไก่ อกไก่สองร้อย อกไก่นะครับทุกคน สองร้อย เราก็ได้อย่างแรกแล้วนะครับทุกคนเป็นอกไก่นะสองร้อย อันนี้เราก็เดินไปจนสุดตลาดแล้วนะทุกคนก็เพิ่งได้มาอย่างเดียว เราจะไปร้านที่ร้านหมูบดกัน ไปเอา
这个吗？
对
猪肉还是要排骨？两个吗？
两百。
两百哈，好。两百那个
老板娘帮我，
好，要了吗？
帮我，对对对。
给你看。
เราได้มาอย่างที่สองแล้วนะครับทุกคน เป็นหมูบด นะครับ ยังเหลือปลา เห็ดหอมนะครับ ที่เรายังไม่ได้นะ เราเรามาเจอเลือดแล้วทุกคน 老板，要要两个，
两个呀，
对，多少？
四十。
เราก็ได้มา อย่างที่สามแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนนะแอบดูโพยนิดนึงก่อนว่า รถที่ซื้ออะไรบ้างปลานิลกับปลากระพงเห็ดหอมเห็ดฟาง หมูบดเราได้แล้วเนาะแล้วเห็ดหอมเห็ดฟางปลากระพงปลานิล ต่อไปเราจะเอาปลานิลทุกคน เราเห็นร้านปลานิลละ这这个哎这个这个เดี๋ยวเราจะเอาปลากระพงด้วยนะทุกคน เขาบอกว่าหนึ่งชิ้นนี่ ร้อยห้าสิบนะเราเอาสองตัวเลย เอาสองตัวนี้ โอเค โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้เกือบครบแล้วนะครับก็เหลืออีก แค่เห็ดนะเห็ดฟางกับเห็ดหอมนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องโทรไปหาแม่บ้านนะว่าหน้าตาเป็นยังไงเออเรารู้จักแต่เห็ดฟางนะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เราได้โทรหาแม่บ้านของเราแล้วนะว่าหน้าตาเห็ดมันเป็นยังไงนะแต่เราต้องเดินไปดูข้างในนะพอเราเห็นเห็ดหอมนะทุกคน
来包五十块啊！要什么香菇、香香菇木啊？来十块钱。谢谢。
ตอนนี้เราได้เห็ดหอมแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ราคาแต่เห็ดฟาง อย่างเดียวนะครับ ต้องไปตามหาเห็ดฟางกัน สงสัยเราจะไม่ได้เห็ดฟางแล้วทุกคนแต่เราก็ได้เกือบไปเกือบครบนะ ขาดอีกอย่างเดียวนะครับถ้าเดินรอบนี้เราไม่เจอเราเราก็คงจะต้องให้แม่บ้านเขามาซื้อละ ไม่งั้นเราไม่ได้กลับไปนอนแน่ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเดินมาจนทั่วแล้วก็ ไม่เจอนะเหลืออย่างเดียวที่เราไม่เจอก็คือ เห็ดฟางนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรที่เราชอบกินมั่ง ครับ เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาเห็นมีมันปิ้งอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวจะเดินไปซื้อมันปิ้งนะ
冰冰吃更好吃，因为我这个都新鲜现煮的，所以可以放，放久不会变硬。
นี่ทุกคน
好，加盐哦，大哥。你好，直接放这边就可以了，就知道多少钱哦。这样五十七，
好，这个一个多少？
那个一个八十。
老板这个还有，
哦，好好好，哎，我看一下，八十加，这算你五十五就好了。
好，谢谢，
八十加五十五，一三五，谢谢你，
谢谢。
每天都有哦，帅哥。
好เรียบร้อยครับวันนี้ภารกิจก็สำหรับการเดินตลาดเช้านะซื้อกับข้าวนะซื้อวัตถุดิบไปทำกับข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็ครบตามที่แม่บ้านสั่งนะแต่ว่าครบก็ขาดอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เราเดินหาไม่เจอจริงๆก็เป็นตลาดที่โอมมาซื้อของไปทำขนมด้วยก็คือตลาดนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมและกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้โอมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปให้แม่บ้านทำกับข้าว